สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถสีสวยยอดนิยมนะคะคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Altis ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2018 สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 439,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถเก๋งใช้งานนะคะ คุณลูกค้าตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะขับฟรี 90 วันกันไปเลยนะคะ เก็บเงินไว้เลยนะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียม 2 เส้นนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 1260 ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะยางปี 2022 นะคะ แม็กรมดำนะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะในยางปี 2022 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ Corolla Altis นะคะ เครื่อง 1.6G นะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีเดิมบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหารถเก๋งใช้งานอยู่นะคะ วันนี้เลยนะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ พิงมารีวิวคันนี้ให้กับคุณลูกค้านะคะรถเข้ามาใหม่นะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ สีสวยๆแบบนี้นะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ เป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ ปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 439,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้นะคะ คุณลูกค้าออกรถฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เลยนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้เพียงแค่ 20,000 นะคะ สามารถซื้อคนเดียวแล้วจบเลยนะคะ ไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะคะ ไม่มีเครดิตหรือมีเครดิตโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลย แล้วก็ในส่วนของรอบตัวรถแล้วก็ภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกุญแจ ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะคะ ภายในของเขานะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นปุ่ม push start พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD จอทัชสกรีนนะคะ แอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้7 สปีดนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 110,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ คุณลูกค้า เครื่องเล่น CD นะคะแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อมเลยนะคะ คู่มือต่างๆ ครบเครื่องพร้อมใช้งานนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้า มีลำโพงด้านข้างมาพร้อมนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าด้วย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหา Toyota Altis สีเทาดำเลขไมล์แสนต้นๆ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ ที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆภายในนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆขับฟรี 90 วันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ มีที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาพร้อมเลย ตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ซีลต่างๆยางเดิมๆแน่นอนนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมตัดขอบด้วยสีเทานะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวล็อกเด็ก รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ คุณลูกค้ารับประกันแน่นอน สีเดิมด้วย สีสวยนะคะ คุณลูกค้าสีสวยมากบอกเลยว่ารถคันนี้รถจริงๆ คือสวยจริงๆนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้มีพื้นที่กว้างขวาง สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาครบเครื่องนะคะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตซีลก้านมะพร้าว นี่เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ยาง ไม่เสื่อมสภาพนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ รอยเม็ดอาร์ตซีล นะคะ คุณลูกค้า เดิมๆกันเลยนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าคัดเอ็ดคัดเกรด A ทุกคันเลยนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ สีสวยบอดี้เดิมๆแบบนี้หายากนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ของเรานี่เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตรอยเม็ดอาร์ตจุกยางนะคะ จุดแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ ขนาดอยู่ที่ 1,600 ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ คุณลูกค้าของรถของเราคันนี้มี warranty หลังการขายให้อีก 30 วันด้วยนะคะ รถมีปัญหาอะไรเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ ติดต่อหาพิงค์เลยนะคะ รถคันนี้คัดเกรด A นะคะ คุณภาพดี รับประกันแน่นอนเช็คจากศูนย์ได้นะคะ รถมือเดียวนะคะ บอดี้เดิมๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis 1.6G ปี 2018 สีเทาดำนะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 100,000 กิโลนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 439,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ